5 ทริคปิดการขาย Style เจ้าแม่ไอทีนะคะ ทักแชททัก อินบ็อกซ์แล้วตอบปิดการขายได้ทุกเกือบ 100% นะคะ มีเทคนิคอะไรวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคอันนี้แน่นอนไปดูได้เลยค่ะ ทริคที่1นะคะ ใช้คำถามเพื่อถามว่าลูกค้าต้องการสินค้าตัวนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ เราจะได้ให้ข้อมูลเพื่อตรงกับความต้องการของเขาทำให้เขาอยากได้สินค้าตัวนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ทริคข้อที่2นะคะ เน้นให้คำปรึกษาแล้วก็เลือกสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าจะได้ปิดการขายได้เร็วขึ้นนะคะ ทริคข้อที่3ค่ะ แสดงความคิดเห็นว่าสินค้าตัวนี้ทำไมลูกค้าต้องเลือกนะคะ เพื่อให้เขาคิดว่าสินค้าตัวนี้เหมาะและตรงกับความต้องการของเขาจริงๆ ทริคข้อที่4ค่ะ บอกว่าถ้าโอนตอนนี้จะทำให้เราจัดส่งของถึงมือลูกค้าได้เร็วขึ้น เพื่อจะให้ลูกค้าตัดสินใจโอนได้ทันทีนะคะ และทริคข้อสุดท้ายข้อที่5มีของแถมหรือโปรโมชั่นอะไรก็ได้ที่ทำให้เขา โอเคตกลงและโอนทันทีนะคะ